นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ปลากดทะเลต้มน้ำปลาร้านะทุกคน น่ากินมากๆ เลยใช่ไหมล่ะ อร่อยด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆ คน วันนี้ได้ปลากดทะเลมาสี่ตัวนะทุกคน ทำเมนูอะไรดี คอมเมนต์มาหน่อย นี่ตัวกำลังสวย ตัวกำลังน่ากินเลยนะทุกคน จ้าเอ๋ นี่สี่ตัวเลยนะ นี่ตัวกำลังสวยเลยนี่ อ้วนสด ทำเมนูอะไรดีอร่อยนะทุกคน ต้มน้ำปลาร้าดีกว่ามั้ย น้ำปลาร้าอร่อยนะ ต้มน้ำปลาร้านะทุกคนเนาะ ต้มน้ำปลาร้าดีกว่า ตัวสดๆ สดๆ นี่สี่ตัว ต้มน้ำปลาร้าก็ง่ายดีทุกคน อร่อยด้วยเหมือนกัน นี่ก็ได้ปลากดทะเลมาสี่ตัวนะทุกคน ไม่รู้จะทำเมนูอะไรแล้ว ต้มน้ำปลาร้าแล้วกันนะ ง่ายดี อร่อยด้วย นี่ได้ปลากดทะเลมาแล้ว ตักขี้ออกให้เรียบร้อยนะทุกคน ก็ผ่าท้องเลย มีขี้เปล่า มีไข่เปล่า ไม่มีขี้เลยนะทุกคน แล้วก็บ้าง บ้างประมาณนี้นะ บ้างแค่นี้พอ ไม่ได้กินอาหารหรือเปล่าเนี่ย ปลาดุกทะเลเนี่ยไม่มีขี้ใช่ปะ ไม่มีขี้เลยทุกคน ไม่ได้กินกับข้าวหรือเปล่า ก็มีไข่ทุกคน มีไข่แบบนี้พอแล้ว ตัวนี้ก็มีไข่นะทุกคน นี่ไข่มัน นี่ไข่ใหญ่ไหมเนี่ย ไข่ลูกเบ้อเร่อเลยนะทุกคน สองตัวนี่มีไข่นะนี่ สองตัวนี่มีไข่นะนี่ ไข่ ไข่ ล้างซะหน่อยนะทุกคน แล้วก็ไปต้มน้ำปลาร้ากันทุกคน มาต้มปลาร้า นี่คือน้ำปลาร้านะทุกคน เติมน้ำปลาร้าเข้าไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปทุกคน แค่นี้พอ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ดับกลิ่นคาว ใส่หอมแขกสักหน่อยให้มันหอม ไปทำให้น้ำปลาร้าเราอร่อย ใส่พริกขี้หนูสักหน่อยทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาเลยนะ ว้าว ใส่ผงนัวสักหน่อยทุกคน เกลือ เกลือ เกลือป่น ใส่พริกป่นหน่อยนะ แล้วแต่ชอบนะทุกคน กินเผ็ดก็ใส่เยอะ กินไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ ผมใส่ 3 ช้อนเลย คนกลิ่นหอม
Oh, wow.
กลิ่นหอมไปถึงหน้าปากซอยนู่นน่ะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมกับผักชีนะ มันจะได้ทำให้น้ำปลาร้าเรากลิ่นหอมมากขึ้นนะทุกคน นี่ตอนนี้ขั้นเสร็จแล้ว ปลาน่าจะสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ผักชีต้นหอมไปกัน ตอนนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน เราจะใส่ผักชีกับต้นหอมนะ ให้ปลาร้าเรากลิ่นหอมมากขึ้นนะทุกคน ชีต้นหอมแล้วเราก็กดลงทุกคนให้มันสุกทั่วถึง แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยทุกคน ปลากดทะเลต้มน้ำปลาร้า แล้วก็ราดน้ำปลาร้าสักหน่อยนะทุกคน บอกเลยเมนูนี้อร่อย เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ปลากดทะเลต้มน้ำปลาร้านะทุกคน น่ากินมากๆ เลยใช่ไหมล่ะ อร่อยด้วยนะ ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน บางตัวก็มีไข่ด้วยนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยเมนูวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ก่อนลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปมาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ไปแล้วครับ